น้องฟิล์มกับพี่ดีมลุกแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวจะไปทำบุญกฐินที่วัดดอยลับงาของหลวงพ่อนพดล ซึ่งจะก่อสร้างเจดีย์ ไว้สำหรับบรรจุอัฐิธาตุของ
รถม่วนนี่เขาเจ้ามีแต่ย่างขึ้นดอกนี่
หลวงตามหาบัว ออกเดินทางกันแต่เช้าเลยค่ะกว่าจะถึงวัด
เดี๋ยวทั้งล่าง โอ้เขา
พอถึงวัดก็1 โมงเช้าพอดีก็ได้เวลาใส่บาตรข้าวสุกแล้ว พระท่านก็จะลงมาโปรดญาติโยมโดยให้ใส่บาตรข้าว สุกกันนะคะ ก็หลวงพ่อก็จะลงมาให้ญาติโยมได้ใส่บาตรกันด้วยนะคะ เป็นบุญกับทุกท่านที่ไปร่วมบุญกฐินในวันนี้นะคะ ปีนี้มีท่านผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญกฐินที่วัดดอยลับงากันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งดูระยะทางการใส่บาตรแล้วน่าจะได้เป็นกิโลเลยนะคะ เพราะว่านานมากๆแล้วก็แถวยาวมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็โปรดเมตตาลงมาให้ญาติโยมได้ใส่บาตรด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะ
รูปเหมือนหลวงปู่มั่น รูปเหมือนหลวงตามหาบัว รูปเหมือนหลวงปู่เสา รูปเหมือนหลวงปู่เจี๊ยะคุณโท ยกมาที่ยกมาที่ เอายกมานี่เลยถวายมายกขึ้นมาแน่เลย